อ่าสวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไฮบริด สี่สิบแปด โวลต์ ห้า เค นะครับ เป็นของเพื่อนช่างนะครับ ส่งมาให้ช่วยแก้งานให้นะครับ เพราะว่าซ่อมไม่ผ่าน เดี๋ยวเรามาดูอาการกัน นี่ผมป้อนไฟเข้าไปแล้ว ทีนี้ผมตั้ง limit ไว้ที่ ห้า แอมป์ เอ่อ ห้าสิบ โวลต์นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องรุ่น สี่สิบแปด โวลต์ ทีนี้พอ on ไฟเข้าไป เห็นไหม on เข้าไปปุ๊บ กินกระแสเลยทันทีนะครับ แรงดันตกเหลือศูนย์ กินกระแส peak ขึ้นแบบนี้สันนิษฐานได้อย่างเดียวคือว่านี่ครับ ชุด MOSFET ตัวเล็กนะครับ ดี ซี to ดี ซี เรียบร้อยนะครับ เสียเรียบร้อยละ อ่ะมรณภาพ น่าจะไปทั้งแถบนะครับ ตามที่เพื่อนช่าง อบอกมาตั้งแต่ต้นนะครับ อาอาการนี้เเป็นการวิเคราะห์อาการเบื้องต้นนะครับ ว่าถ้าจ่ายไฟเข้าไปแล้วกินกระแสเลยอะไรแบบเนี้ย ไอ้ตรงนี้น่าจะเสียแล้วนะครับ คือถ้าต่อแบตเข้าไปแบบนี้เบรกเกอร์ทิปแน่นอนครับ ลักษณะนี้ จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ว่าไอ้ภาค output เนี่ย ก็อาจจะเสียด้วยอยู่ อาจจะช็อตด้วยอยู่ ทำให้ตัวนี้เสียด้วยนะครับ บอกว่า on เครื่องได้แป๊บเดียว ช็อตเลยนะครับ เพื่อนช่าง เดี๋ยว แก้งานให้นะครับ เครื่องนี้คง ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าไม่เจอปัญหาแทรกซ้อนนะครับ โอเค